ฉากสุดประทับใจในวันพีซระหว่างลูฟี่และ nami หากจะหาฉากสุดประทับใจในเรื่องวันพีซสักฉากหนึ่ง ผมขอยกให้ฉากนี้เป็นที่หนึ่งเลยครับ ซึ่งก็คือฉากที่ nami เนี่ยขอให้ลูฟี่เนี่ยช่วยเหลือจากกลุ่มโจรสลัดอาลองที่มากดขี่ข่มเหงคนในหมู่บ้าน เป็นอีกฉากหนึ่งที่ประทับใจเอามากๆสุดๆเลยแหละครับ จุดเริ่มต้นของฉากนี้นะครับก็คือตัวละครวายร้ายนามว่าอาลองเนี่ยได้เข้ามาบุกยึดหมู่บ้านของ nami โดยในตอนนั้นเนี่ยนะครับทุกคนในหมู่บ้านเนี่ยไม่สามารถที่จะต่อสู้กับอาลองได้เลย จึงทำให้ nami เนี่ยนะครับต้องยอมที่จะอยู่ภายใต้คำสั่งของอาลองเป็นเวลาถึง 8 ปีด้วยกันเพื่อปกป้องคนในหมู่บ้านครับ แต่แล้วเนี่ยพอมาถึงจุดหนึ่งที่คนในหมู่บ้านเนี่ยเริ่มทนไม่ไหวก็ได้รวมตัวกันออกไปต่อสู้กับอาลองเนี่ยให้ได้ ถึงแม้จะรู้ตัวอยู่แล้วว่าพลังของอาลองนั้นเหนือชั้นกว่ามาก แต่ทุกคนนะครับก็ยอมที่จะออกไปเพื่อสู้ให้กับหมู่บ้านอันเป็นที่รักของตนครับผม ซึ่งตัว nami เนี่ยนะครับก็รู้ดีอยู่แล้วครับว่ายังไงก็ไม่สามารถต่อสู้กับอาลองได้แน่นอน จึงทำได้แค่นั่งร้องไห้และโกรธอย่างมาก จนต้องทำร้ายตัวเองเข้าที่แขนบนรอยสักสัญลักษณ์ของกลุ่มโจรสลัดของอาลองนั่นเองครับ แต่แล้วนะครับลูฟี่ก็ได้มาห้ามเอาไว้ จนกระทั่ง nami นะครับได้ขอความช่วยเหลือจากลูฟี่แล้วพูดว่าช่วยฉันด้วย จนลูฟี่เนี่ยนะครับได้หยิบหมวกฟางใบโปรดของเขาสวมให้กับ nami และบอกไปว่าต้องช่วยอยู่แล้ว ซึ่งในฉากนี้นะครับเห็นได้ว่าลูฟี่เป็นตัวละครที่รักพวกพ้องเอามากๆ และในฉากนี้นะครับในเวอร์ชัน live action เนี่ยก็เป็นอีกฉากหนึ่งที่อาจารย์โอดะออกมาบอกเองว่าเป็นฉากที่ดีที่สุดเลยครับ และเพื่อนๆแหละครับชอบฉากไหนในวันพีซกันบ้าง ลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับ
ลาโลภดูทุกเรื่อง